กลับมาลุ้นกันต่อกับเกม Non-Stop ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเกมนี้ใครจะเปิดเจอป้าย Goodbye ครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งโอ้โหแสดงว่าคิดว่า goodbye ไม่ได้อยู่นะ
ถูก
ถ้าเปิดมาเจอสวยมากๆเลย
มันไม่ควรอยู่เบอร์หนึ่งอะ
ไม่ goodbye ต้องเป็นคำอื่นนะ
ค่ะ
ต่อหยุดข้ามถ้าต่อคือต้องต่อไปหยุดหยุดเลยตาคนต่อไปข้าม skip ไปโอเคหนึ่งอันนี้เป็น
ต่
อโอเค
ต่ออีกสองค่ะ
สองโอ้โหเปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อย
เขาคงไม่วางใกล้ๆ
ไม่วางหรอก
ต่อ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  goodbye ต่อ
สรุปวางนี่แหละสองนี่แหละผมว่า
ต่ออันนี้เป็น
จบแล้ว
goodbye
เฮ้ยเดี๋ยวหยุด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 
หยุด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 โอเค
เฮ้ยดีเจนุ้ย
ต่อไปตาของดีเจนุ้ย
เกิดวันที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่
26ฮะ
26เลือกใช่ไหม
ปีเกิด
วันเกิดนี่นะ
26นะ
26
26อันนี้เพียง goodbye goodbye
ดีเจนุ้ยหนูเห็นอะไรแว๊บๆ
จริงเหรอจริง
พี่
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้
เปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยววันเกิดเธอ
goodbye ไหม
เธอ
ดูตรงน่าจะ goodbye
ดูทรงได้ goodbye
เธอฉันเห็นเลยแว๊บ
มันเป็นสีแปลกๆมันเหลือบแปลกๆบอกไม่ถูก
แล้วเนี่ยมาเร็ว
ป๊าไม่ต้องเปิดหรอก
ไม่นะ
ไอ้
ก็คือถ้านุ้ยตกตัวเนี้ยตกรอบหมุนก็ได้ เพราะมันแค่เหลือบแค่นิดเดียว เปิดสองป้ายเองป่ะตกรอบหมุนก็ได้อะ
นี่
อะไร ไหน
พี่นุ้ย
เสียเวลาทำป้ายมาก
เสียเวลาทำป้ายนุ้ยเสียเวลาทำป้ายมาก
ไม่เสียเวลายืนมากเลยฮะได้ตกรอบเนี่ยรอบหมุนเขาต้องเลือกวันเกิดนุ้ยเอามาทำอันนี้อ่ะเขาต้องเดาทาง
ไม่
ทีมงานต้องเดาทางนุ้ย ปั้นอ้อต้องเดาทางนุ้ย
มีอันเดียวเหรอมีอันเดียวเลยเหรอ
มีอันเดียวมีอันเดียว
ทางนี้อันเดียวนะ
มีอันเดียว
1 ต่อ 38แล้ว
พี่โคตรสวยอ่ะ
ไม่อ๋อ
พี่โคตรสวยอ่ะ
แหมรอดไงพูดได้หมดอ่ะ
ก็บอกให้เลือกข้างๆก่อนเขาก็อยากให้เราเล่น
มันไม่ชอบเอาหน้าไม่เป็นไร
เปิ้ลอ้อมีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้วางเกมไว้เลยวันเกิดดีเจนุ้ยมันเลือกแน่
เอาไปกี้เลือกไปกี้เลือกไปกี้ต้องเลือกสักอันหนึ่งเลือกสักอัน
ผมก็จะเลือกวันเกิดของผม ผมก็จะเลือกวันที่31
ต้องลุ้นไหมต้องลุ้น
เนี่ยโอ้โห
ต่อให้แม่ต่อ
ขอบคุณทีมงานมากครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เปิ้ลอ้อจะเล่น เปิ้ลอ้อจะเล่นเนี่ยคิดว่าใช่
พี่เป้
8ครับ8
8
อ่ะเปรมเกิดวันที่8
ทุกคนต่อทุกคนต่อ
พี่แอร์มันเกิดวันที่อะไร
30ค่ะ
30 30 30ทั้งนั้นอยู่แล้วต่อของเรา22ของเรา22 26
ใครทำเธอนะ
เปิ้ลอ้อจำไว้คุณผู้ชมเปิ้ลอ้อ
น้าเกิดวันนี้อะไร 3
โอ้โห
โอ้ยต่อ
ต่อ
ไปถึงตากล้องตากล้องยังไม่โดนตากล้องยังรอด
26โอเคคุณนุ้ยไป
โอ้เอ็นดูอ่ะ
เอาอย่างน้อยเหลือคนหนึ่งดีอัปเกรดเนี่ยของเขาก็มีเหลือคนหนึ่งเห็นไหมนี่เหลือคนหนึ่ง
โอเคคุณนุ้ยคุณไปครับอีก3ท่านเข้ารอบต่อไปครับ
เย้
อยากเล่นน่ะอยากเล่นเกม
GOODBYE ไปคนเดียวเลยนะครับดีเจนุ้ยบอกก่อนนะครับทีมงานไม่เกี่ยวแค่วางเลขมั่วๆเองครับทำให้เหลือคนดวงดีเพียง3คนด้วยกันคือคุณไมกี้คุณแอร์และคุณเปรมครับเดี๋ยวไปสนุกกันต่อกับเกมวาดรูปเกมภาพพลิกชีวิตครับเกมที่คุณสมิธอยากเล่นเกมนี้ทีมงานถึงกับเปลี่ยนให้หน้างานเลยครับโดยลำดับการเล่นคือ1คุณแอร์2คุณไมกี้และ3คุณเปรมครับโดยตำแหน่ง GOODBYE เราได้กำหนดไว้แล้วคือหมายเลข1และ3ไปลุ้นกันครับว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
เข้ารอบมา3คนเดี๋ยวแข่งขันกันภาพพลิกชีวิต ภาพตอนแรกเราจะเล่นทาสแมวนะครับแต่ว่าเห็นน้องสมิธเขาอยาก วาดภาพเดี๋ยวมาดูผู้แข่งขันท่านแรกนะครับน้องแอร์ภัณฑิลาเชิญครับพี่แอร์คุณแม่เชิญ ตรงนี้ก็คือเลือกภาพก่อนเลือกภาพแล้วก็ไปให้เขาวาดต่อๆกันมาเดี๋ยวเราจะจับเวลาได้เวลาน้อยสุดอยู่ตำแหน่งที่1ได้เวลามากสุดอยู่ตำแหน่งที่3 1 2 3เข้าใจไหมได้เวลาตรงกลางถึงจะรอด
คุณสมิธเขาเซ็นลายเซ็นแล้วอ่ะป๋าเขาแบบเหมือนอยากเป็นแบบเหงาว่าอยู่บ้านไม่ได้วาดรูปเขาก็เลยแบบอยาก
ตอนนี้ให้คุณจัดตำแหน่งศิลปินได้นะ
เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้โอเคงั้นเชิญนั่งบริหารเวลาดีๆสำคัญ
โอเค
1 2 3ภาพไหนครับ
1ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมไม่ให้คุณนุ้ยดูนะโอ้โห
ดีเจนุ้ยเอาดีๆนะ
ดีเจนุ้ยดีๆนะเข้าใจเปล่า
จะทำให้เต็มที่ฮะ
เสร็จแล้วยิ้มภูมิใจในผลงานศิลปะของตัวเองนี่เป็นไงเป็นไง